พอไหม
Let's go
ข้าจะหลับ
นี่ครับเราจะตรงไปชุมพร
จังหวัดต่อไปคือชุมพร
ตอนนี้เราไม่มีแผนเลยนะครับว่าเราจะไปที่พักที่ไหน เดี๋ยวไปถึงค่อยไปหากันข้างหน้า ลุ้นเอา
เอาแล้ว กินหมูกระทะอยู่ดีๆ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ โดนพ่อเรียกปรับทัศนคติครับ ความเร็วเกินครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะครับ เรามาที่สกายโฮมวัดเจดีย์ไข่
เราสุ่มมามั่ว
แล้วก็สุ่มๆมา ห้องพักว่างพอดีหนึ่งห้องครับ นี่แหละเป็นการเดินทาง
ที่ไม่มีแผนที่พัก
ใช่ มันได้แบบตื่นเต้นดีว่า เฮ้ย เราจะมีที่พักกันแบบว่า
ไปลุ้นเอาข้างหน้า
นี่ครับที่พัก นี่ครับที่พักก็จะเป็นห้องห้องแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเรารอรอพี่เขาไปถ่ายกันก่อน
อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วนะครับ เปิดเลยเปิดเลย
ไป
นี่ได้ห้องพักแล้วครับ
นี่แน่แน่
เป็นสกายโฮม สกายโฮมวัดไอ้ไข่เจดีย์นะครับนี่ ห้องคืนละเจ็ดร้อย
พร้อมอาหารเช้าด้วย
พร้อมอาหารเช้า บุฟเฟ่ ที่นอน ห้องน้ำ แอร์ โอเค
นะดูห้องน้ำยัง
จบจบ ไปห้องน้ำ เปิดไฟตรงไหนเอ่ย สะอาดครับ ห้องน้ำสะอาด โอเค ไป เราไปเอาของกันเถอะ เดี๋ยวเราก็ขอเวลาพักผ่อนก่อนนะครับ ขับรถตีไปว่าประมาณห้าชั่วโมง ขับรถจากกุยบุรีมา
ห้าชั่วโมงนี่รวม
แวะขี้
ไม่ที่ที่มันเร็วเพราะว่าเราซื้อเวลาไปห้าร้อย
<laughs> อ๋อ ตำรวจเล่นไปแล้ว ไอ้สัส วันนี้ก็ชิวๆ เดี๋ยวตกเย็นค่อยไปหาอะไรกินก่อน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปที่วัดไอ้ไข่นะครับ
นี่วันนี้เราออกมากินข้าว เนี่ยกินข้าวร้านนี้ เป็นอาหารพื้นเมือง
ออกแดด เฮ้ย
<laughs> นี่ออก
ออกแดดไม่ได้ลูกค้าออกแดดไม่ได้เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อน เออ โอเค
นี่ลูกค้าออกแดดพี่เขาก็จะรีบเอาร่มมากางให้ นี่ระหว่างรอรอข้าว ระหว่างรอข้าวล่าสุดพี่เขาชวนไปตกปลาทะเล
นู่นนู่น นู่นไปดูพี่
มาสองคนกินข้าวโป่งเลย กินให้หมดนะ
<laughs> กินรอพี่เขาเลยพี่เขาพาไปชตกปลากินรอไปเลยนี่ก็ สี่โมงครึ่งพอดีชั่วโมงหนึ่ง ห้าโมงกว่าๆเขาปิดร้านเราก็ไปพร้อมเขาเลยครับ
อ่านี่เลยตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว เรากินเสร็จนานแล้วแหละแต่ว่าเรารอพี่เขาปิดร้าน แล้วเราก็ไปทะเลพร้อมกับพี่เขาเลยอืม พี่เขาพามาทางอะไรเนี่ย
ลุยอย่างเดียวครับเราลุยอย่างเดียว
เขาลุยเราก็ลุยอ่ะเพราะเราตามเขามา
หลอกมาเปล่าไม่รู้เนี่ย
หลอกหลอกมาฆ่า ไหมพี่เขาหลอกมาฆ่า
ไปกินข้าวแป๊บเดียวหลอกมาตกปลา ดูดูทางเข้าดิ โอ้
ไม่รู้วะ
เอาวะฮะ มา
ไปไปจอดตรงนู้นไปจอดตรงนู้น
อ๋อ มีลูกมะพร้าวเปล่า
ถามเขาดิ
สิบเต็มสิบสิบเต็มสิบ
ไป
ยังไม่หมดที่อ่ะ เหลือเหลือ เหลือไว้ด้วย นี่ครับเราจะมาตกปลาเห็ดโคน
ไปเหวี่ยงไกลๆตาฉันนะ
พี่ตีไกลไหมอ่ะ
ตีเต็มที่ไปเลยตีเต็มที่ไปเลย
ให้ให้เจ้าถิ่นลองก่อน
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เขา ให้ดูก่อน
ตีเต็มที่ไปเลยครับ
เอาเลยครับผม อย่าให้ตึงนะถ้ามันตึงนะ
ครับ
อ่าแล้วก็เอามือจับไว้หน่อยพอมันเจ็บปุ๊บกระชากเข้า
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะโชว์ ปลาขึ้นปลาขึ้น ปลาวานน่าจะเป็นปลาวาน
ไหน
อย่ารีบนะเดี๋ยวขึ้นมาพร้อมกัน
ไอ้ ไหน
นี่ครับ ปลาเห็ดโคนใช่ป่ะ
โอ้ย
นี่ ข้างปานครับข้างปาน ฝีมือ
สวยอ่ะเทียบกับนิ้วอ่ะ สวยเทียบกับนิ้ว
ได้ครับได้แล้ว อ๋อ นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาโรปลาโร
ปลาสโลก
เจ็บมือระวังนะ
อ๋อเหรอ
ไหนดูมันมีลายเหรอไหนดูลายมันดิ
ปลาสโลกครับ ไง
มา
ลายเขาสวยอ่ะ ครับ
เริ่มมืดแล้วพระอาทิตย์ตกไปแล้ว สนุกไหม สนุกไหม
ยอด
ได้กี่ตัวแล้ว
นับไม่ถ้วน
<laughs> ด
เห็นไหมมาทีละสามเลยเห็นไหม
ู สามตัวเลย
ไปนั่งเกี่ยวอยู่เมื่อกี้
<laughs> ไหนนี่
ได้ดาวเขาได้ปลาเราได้ดาว เก็บแต้มก่อน
เก็บแต้มนะเก็บแต้มแต้มดาวไม่เอานะครับแต้มดาวไม่เอา
นี่ ปลาจวดค่อมนี่จวดค่อม นี่ไซส์สวยๆครับนี่ โอ้ยกระเด็น เดี๋ยวดูผลงานก่อนนี่โอ้เต็มกระติกครับ โอ้โห แน่นๆดึกแล้วครับตอนนี้เราที่เราไปตกปลากันเรากลับมาที่พักกันแล้วครับ
ตอนนี้สามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มแล้ว
ห้องเย็นเจี๊ยบ
ไปตอนนี้เราถึงวัดไอ้ไข่แล้ว
นี่ โอ้โห หนัก
หนัก ไป เราเดินไป ตรงที่เขา ถวายประทัดกัน ปีนู้นที่มากับปีนี้ผิดกันเลย
ดีคนไม่เยอะ แต่แต่งง
แต่หลงอยู่เหมือนกันนะ
งงว่าเขาไปกันตรงไหน
<laughs> รอบนั้นมาเรามาตรงไหน
นี่ตรงนี้
เป็นไง
หนัก
<laughs>
เดินไกลด้วย
โอ้ยไก่เต็มเลย
นะ
นี่ไง ป้ายมีป้ายบอก จุดวางของแก้บนนี่ไง
นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดแก้บนนะครับ
ว่าเอาเลือกเอาเลยเอาโต๊ะไหน
วางได้เลยใช่ไหม
ใช่
นะครับ เป็นจุดแก้บน ค่อยมาวางของก่อน แล้วก็ไปเอาธูปข้างล่างทางนั้น ไป เราไปรับธูปก่อน
โอ้ยเย็นเลย
มีแบงค์เหรอ
มีแบงค์นี้
อ๋ออย่างละอันเนาะ อันนี้เราก็มาแบบงงๆนะครับ เรามาแก้บนก่อนเราจุดธูปดอกเดียวก่อน เข้าไปด้านนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปขอพรใหม่ เดี๋ยวค่อยถามเขาไปเรื่อยๆ เป็นระยะระยะ รองเท้ากันครับ
พอตรงแห้งๆนะพื้นมันเปียก
จุดธูปดอกเดียวมาแก้บนก่อนนะครับ
แล้วเอาประทัดไปให้เจ้าหน้าที่เขาจุด ไปเดินไป
แขนสั้นหมดแล้วหนัก
<laughs> ของเราของเราแค่กล่องเล็ก อันนู้นกล่องใหญ่
เดี๋ยวรอเลขประทัด เยอะจัง เรียบร้อย ไปจัดเลยลอตเตอรี่อยู่นี่ <laughs> ร้านลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้ไป
มีแค่แบบว่าสามสองสามนะสองสาม สามกับสองอะเยอะ
อืม
อ่าเราจะไปไหนกัน
ไปหาโกจัก
โอ้ร้านเนาะ
วันนี้มาบุกร้านโกจักครับ <laughs> เมื่อวานที่เราไปตกปลากันมาครับ
ไม่วันวันนี้พี่เขาเอามาทำให้กิน
ข้างหลังนี้จะเป็นสวนนะครับ ถ้าใครชอบกินผลไม้ก็จะพาไปเก็บ เก็บผลไม้ แล้วพาไปเก็บเงาะแต่เราไม่ค่อยชอบกินเงาะเราอยากกินทุเรียน
ดูว่ามันจะเละ
หอมมากเลยอ่ะ
ค่ะปลอดสารเป็นทุเรียนปลอดสาร
อ่ะจัดเลย
กลิ่นกลิ่นเตะจมูกมากเลย
เอาเลย
ว่าจะให้เม็ดเดียวแต่พอดีมันมาสองคนเลยเอาไปสองเม็ด
อืมหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบเลยล่ะ
เจี๊ยบอ่ะเจี๊ยบ
อยากจะอมไว้ไม่อยากกลืนเลย
คืนไปเถอะแม่ นี่โหนเขาอมไม่ยอมคืนเลยเผื่อนว่าคืนตาพอเรียนรู้งั้นนะเผื่อนออกเร็ว
ไอ้ไรอ่ะ
โหนก็อมก็เสียดายเอามันโรยจานก็วะอันนี้อันนี้ไม่คิดตังค์ไอ้ตัวนี้ไม่คิดตังค์
อ๋อที่ตกมาเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
นับว่ากี่ตัวเมื่อคืน
ค่ะ
เมื่อคืนนับว่าตกได้กี่ตัวนะ
ได้ได้นับไหม
ที่เหลือพี่เอานะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นะที่เหลือพี่เอานะ
เอาเอามันอย่างเดียว
เอามันเอ้าไม่เอาปลาเหรอโอ้โห
อ่ะ
ที่ตกมาได้นะตัวนั้นจำได้ใช่ไหมจำได้ไหม ปากแหว่ง
พี่ทานข้าวยังอ่ะ
ยังเลยแต่ไม่ทานด้วยหรอกเดี๋ยวโดนแชร์เดี๋ยวอเมริกันแชร์ไม่เอาไม่เอา
ทำไม จวดทอดขมิ้น
จวด
ใช่ บอกปลาจวดของเรานะที่เราตกเองนะ
ที่เราไปตกมาเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ไปหามาเองกินเองซะ
เป็นไง
นี่
น่า
อันนี้แกงส้ม มังคุด
มังคุดหรือทุเรียน
มังคุดมังคุด
อ๋อมังคุดตอนแรกนึกว่าน้ำ
อืม ในขณะที่เรากินข้าวอยู่พี่เขาก็เอาอันนี้ รู้จักกันไหม มังคุดคัด มังคุดดิบอะ
อ้าว เป็นยังไง แปลกแปลกไหม
อร่อย
ใช่เหรอ
หวาน
แล้วเม็ดมันนะ
กรอบ เหมือนแรกเลย ลอง
เห็นด้วยฮะ
อืม
ว่าอะไรเออสั่งนิดนึงแต่น้องหยิบมาให้พี่ แล้วพี่จะต้องเป็นคนห่อให้
นี่ครับ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวพี่ห่อให้นะ แล้วก็เดี๋ยวน้องอธิษฐานพูดตามพี่นะ
ครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เอาไหม เอาใช่ไหม ถ้าเอาจะได้ตัดครับอ๋อ ใต้พาน โต๊ะโต๊ะกว้างไหมอ่ะ เรียบร้อยไปซื้อเองเหอะ ไปซื้อเองเหอะ
ตัดกลมๆต้องไปตัดเองนะ
ครับ
ใส่ในพาน ตอนแรกซื้อมาเยอะ แล้วก็แบ่งปันโดยไม่คิดตังอะไร ให้เขาให้เขาตกแต่ง
นิ้วอยู่ไหนครับ โอเค
ไม่ทานนะคะ
นี่ผ้าแดงเฉยๆนะให้ฟรีแต่เป็นผ้ายันนะห้าร้อยนะ
หัวนะคะตั้งจิตให้มั่น พูดด้วยวาจาเปล่งเสียงออกมาแล้วก็นึกถึงไอ้ไข่นะคะวันนี้มาแก้บนใช่ไหมคะ ไอ้ไข่ โอ้อยากอยากอยากกดดันเดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ
ยืนรอแล้ว
อันนี้ค่ะอันนี้ไม่มีอะไรให้นะคะจากร้านกูจักนะคะพี่บอกแล้วร้านพี่อะไรอร่อยก็โกไม่อร่อยก็คือโกนะคะ
ถ้าดีเข้าตัวถ้าชั่วครับเพื่อนเนี่ย
นี่ค่ะเราอยาก
ชัดเจน
พี่อยากขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
พี่อยากให้คนมาที่นี่มาแบบ
ขอบคุณที่พาไปเที่ยวเมื่อวาน
ได้
มาบ้าน
ด้วย
ครับ
ญาติอ่ะเราไม่รู้จักกันมาก่อนก็จริงแต่อยากให้รู้สึกว่า
เดี๋ยวรู้จักแล้ว
มัน
ตอนนี้
รู้จักแล้ว
อะไรที่นะ
อืม
มิตรภาพที่ดีอยากจะต้อนรับให้ดีที่สุด
เพิ่งเคยเจอ
อ๋อเหรอไม่เคยเจอ
ที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยเหรอคะโอ้ยโก โกพิจารณาแล้วนะ
ไปถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่เขาหน่อย
อากับโกเลยค่ะ
เขาจะมีศาลา ที่นี่จะเป็นที่พักจูนบูติกนะครับ ใช่ มาพาชมสถานที่ นี่แหละห้องน้ำ อันนี้จะเป็นโซนด้านนอกนะครับ